ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม สำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับกราฟราคาเนี่ยก็ได้เคลื่อนที่ไปตามแผนที่วางไว้เนาะ ผมตี trend line ไว้นะครับกรอบ trend line ก็คืออ่าสองเส้นนี้เนาะ ตีกรอบไว้ตรงนี้ แล้ว ผมให้ข้อมูลไว้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขาเบรกกรอบ trend line นี้ลงมานะครับก็ให้เรา follow sell มาที่โซนนี้นะครับ ที่ราคา อ่าหนึ่งเก้า อ่าหนึ่งเก้าศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยโดยประมาณเนาะอ่าก็เป็นโซนนี้แหละ อ่าเป็นโซนนี้เลย กรอบโซนจะถึงหนึ่งแปดเก้าแปดนะครับ แล้วกราฟราคาเนี่ยก็ปรับตัวลงมา ผมก็ได้ออเดอร์ sell นะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านเนี่ย sell ตามมานะฮะเพราะว่าเขาเบรกแล้วก็ย่อนะครับ การ retest ของเขานะฮะไม่จำเป็นที่จะต้อง retest กรอบนะครับ อ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีแนวต้านนะครับ อยู่ตรงนี้ อ่าเขา test แนวต้านนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ test กรอบด้านบนนะฮะหลายๆท่านก็อาจจะรอ test กรอบด้านบนนะครับ แต่การ retest นะครับเขามีหลายรูปแบบก็คืออาจจะ retest ที่กรอบหรือว่าจะอาจจะ retest supply ด้านบนก็ได้นะครับ จังหวะที่เขาเบรกลงมาแล้วเนาะแต่เนี้ยเขา retest แนวต้านตรงนี้นะครับ อ่าเบรกลงมาแล้วก็ retest แล้วก็ลงต่อมาที่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่โซน ซึ่งตัวเนี้ย ก็ได้ออเดอร์ไปสองออเดอร์นะครับออเดอร์แรกแล้วก็ออเดอร์ที่สองนะครับออเดอร์เนี้ยก็ได้ระยะที่ค่อนข้างไกลมากๆนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเห็นเพื่อนๆในกลุ่ม ไลน์เนี่ยก็ได้ ออเดอร์นะครับไปหลายคนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบ ออเดอร์เก่าออกก่อนนะฮะอ่ะโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่ ผมเนี่ยได้วางไว้นะฮะวางแผนไว้ตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ อ่าช่วงช่วงต้นสัปดาห์เลยนะฮะเป็นอ่าหนึ่งเก้าสองศูนย์เนาะแล้วก็โซนด้านบนก็จะเป็นหนึ่งเก้าสองเจ็ดถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับอ่าผมบอกให้ทุกคนนะไปตีโซนตาม แล้วก็ไปตี อ่าพวกเส้นแนวต้านตามนะครับ ก็ตามนี้เนาะไอ้เส้นสีดำเนี่ยหนึ่งเก้าสองศูนย์จุดห้าแปดนะครับ อ่าพอกราฟขึ้นมาเนี่ยมาแตะ ช่วงโซนเล็กๆนะที่ผมสร้างไว้ตรงนี้ แล้วกราฟราคาเนี่ยเขาก็ได้มีการพักตัวนะครับ ก็มีแนวโน้มเนาะที่เขาจะพักตัวลงมาระยะหนึ่งนะครับ การพักตัวของเขานะฮะเราก็ต้องดูว่าถ้าเขาพักตัวเขาจะลงมาได้ถึงไหนได้บ้างนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ถ้าจะเป็นโซนเดิมนะฮะตรงนี้ อ่าโซนเดิมนะครับถ้าเขาพักตัว ประมาณนี้นะครับโซนเดิมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถ้าเขาพักตัวนะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเขา ขึ้นไปต่อนะครับเขาขึ้นไปต่อตรงจุดนี้นะครับผมยังไม่มี setup buy นะถ้าเขาขึ้นไปต่อ ถ้าเราจะ buy ได้ก็ต่อเมื่อให้เขาพักตัวลงมาก่อนที่โซนนะครับเราถึงจะพิจารณาเข้าเทรด buy ต่อได้นะครับถ้า buy แถวๆนี้นะครับแถวๆโซนพวกนี้ หรือว่า buy ขึ้นไปเนี่ยก็จะดูว่าไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าติดโซนนี้นะครับหนึ่งเก้าสองศูนย์แล้วก็ไปติดโซนหนึ่งเก้าสองสามนะครับแล้วก็ติดหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะระยะทางเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจะ buy ขึ้นไปแบบนี้ มันดูจะค่อนข้างเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่าเขาจะมีโอกาสทุบลงได้ทุกเมื่อ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ buy ก็ต่อเมื่อรอ buy จังหวะที่เขาย่อลงมาก่อนนะครับค่อยเข้า buy นะครับ แต่ เข้า order sell นะครับก็พอเป็นไปได้เนาะ อืมถ้าเกิดว่าเขาหลุดลงมาเนาะ follow sell ไม้เบาๆนะครับ อ่าไม้เบาๆถ้าเกิดว่า follow sell ลงมาแล้วเนี่ยไม่ลง เราต้องรีบ cut นะครับอย่าปล่อยลากนะฮะ แต่ถ้าเขาขึ้นไปต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปรอตบ sell ตามโซนนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแผน เพราะว่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าโซนเนี่ยเขาอยู่ระยะที่ไม่ค่อยไกลมากเนาะเราก็เทรดไปตามนี้ไปก่อนนะครับเพราะตอนเนี้ย กราฟเนี่ยเขามีการเบรกโครงสร้างตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะไปต่อนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้นะฮะลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อ ประมาณนี้ อาจจะติดโซนนี้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตโซนอีกครั้งนะครับเผื่อว่าทุกคนเนี่ย จะฟังไม่ทันนะครับ โซนนี้นะครับโซนด้านบนหนึ่งเก้าสองเจ็ด ถึงหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับ แล้วก็เส้นสีดำนี้นะครับก็เป็นแนวต้านแนวหนึ่งนะฮะที่ผมเนี่ยได้ตีไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์จุดห้าแปด นะฮะ ส่วนโซนด้านล่างนะครับที่รอรับราคาอยู่ตอนนี้หนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับถึง หนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับลองไปตีโซนตามนะครับ อ่าเราก็จะได้โซนตรงกับผมเนาะเวลาจังหวะกราฟลงมาเนี่ยเราดู confirm อีกครั้งนะครับถ้ามี confirm นะฮะ confirm buy นะเราก็ buy ขึ้นไปต่อ นะครับประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ลงมาเขาขึ้นไปต่อเราไปรอตบ sell ในโซนนะครับรอ confirm นะแล้วค่อยตบ sell นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์เหมือนเดิมเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมหรือว่าเพิ่งเข้ามาติดตามผมใหม่เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเข้าร่วมฟรีเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ